สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ สวัสดียามเช้าๆนะครับ ก็ให้เป็นเช้าสดใสของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณไปยังพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสนับสนุน ผลไม้อาหารป้อนช้างนะครับ กล้วยอ้อยมากับครอบครัวพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ขอบพระคุณมากๆนะครับนี่ <coughs> วันนี้ก็มา เติมมาส่งความหวานนะครับ อ้อยกับกล้วยนะครับ ให้กับ แม่วาดกับพี่ใหญ่ของเรานะครับ พี่ใหญ่นี้เริ่ม ตกมันหนักนะครับ เริ่มจะหนักขึ้นทุกวันนะครับนี่พี่ใหญ่เรา พี่ใหญ่เอ้ย <coughs> มาหาในตาขวางตลอดนะครับนี่ ยาย อ้อยจาก เอฟ ซี กล้วยจาก เอฟ ซี นี่ ทำท่าครับทำท่า ตาขวางตลอดเลยครับนี่ หนักแล้วหนักแล้วตกมันหนักแล้วนะครับนี่ การเริ่มหนักแล้ว แรกๆก็ไม่เท่าไหร่นะครับพอหนักๆเข้าก็ หูตาเริ่มลายแล้ว ตกมันหนัก ยางรถก็ไม่รู้ไปไหนนี่ยางรถนี่ เอาไปเล่นไว้ในระยางรถนะ ฮะ ยาก็ไม่ค่อยกินนะครับยาโยนไว้ทุกวันนะครับนี่ กินเป็นส่วนน้อยนะครับ แต่ทิ้งเป็นส่วนใหญ่นะครับกินได้ไม่เยอะ สำหรับยาแต่ดีหน่อยก็มีแต่กล้วยนะครับช่วยได้ ยาเต็มเลยครับ ยาเหลือเยอะ <coughs> เคยกินยาเท่าไรแล้ว นี่ครับ ตรงมัด หนัก มากเข้าก็ อาหารการกินก็จะเริ่มกินไม่ได้เยอะแล้วนะครับนี่ ออกหนักออกหนักยังไงก็สู้ๆนะพี่ใหญ่นะ กินเยอะๆได้มีแรงไปเรื่อยๆ อ้อยกระจายหมดครับอ้อยนี่ ตีพุยตีพาย กินไปกล้วย พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทำอะไรมีแต่เรื่องกล้วยมันกล้วยนะครับนี่ ทำอะไรเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับนี่ ทำงานลุล่วงไปด้วยดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสู้ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าท้อนะครับ ชีวิตต้องเดินต่อไปนะครับ ถึงลำบากแค่ไหนก็สู้ๆกันทุกท่านนะครับ นะครับ เหมือนพี่ใหญ่นะครับ <coughs> พี่ใหญ่ก็สู้ๆกับชีวิตเหมือนกันครับนี่ พี่ใหญ่เราก็สู้เหมือนกันไม่ว่าเอ้ยอย่าให้กินหน่อยไม่กินเลยนะ ว่าเอ้ยเสียกันเด้อ ว่า <coughs> อยากกินทำไมไม่กินล่ะวาด วาด อืมอืม ดูแลพี่ใหญ่ดีๆด้วยวาด แม่วาดเป็นกำลังใจให้พี่ใหญ่ครับอยู่ใกล้ๆเนี่ย นี่ครับ ปัญหาที่เราเจอทุกปีนะครับพอตกมันนานๆเข้าก็จะ ไม่ค่อยกินอาหารนะครับอาหารก็จะเหลือเยอะ น้ำมันออกเยอะมากครับ น้ำมันออกหนัก ก็ขอพระครูประกำปกปักรักษา แล้วกลาดทุก อย่างปลอดภัยไปด้วยดีนะครับนี่ รวมทั้งครอบครัว เอฟ ซี ของ ครอบครัว ของ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ สู้ๆครับสู้ๆ <coughs> หายางรถกันครับไม่รู้ยางรถอยู่ไหนนี่ เล็ดล้อยาง ไปไว้ไหนก็ไม่รู้ กลิ่นนี้สุดยอดนะครับกลิ่น ต้องพูดถึง ไปแล้วพี่ใหญ่ เออเนาะเห็นอะไรขวางหูขวางตาไม่ได้นี่ <coughs> ทำอะไร ได้ทำอะไรเลย อยากแต่ปะทะอย่างเดียว เออเนาะ เนาะ น้ำมันนี่สุดยอดเลยครับกลิ่น ยิ่งแต่ตกนานนานๆเข้ายิ่งแต่กลิ่นแรงนะครับนี่ กลิ่นแรงมาก เรื่องกลิ่นไม่ต้องพูดถึงนะครับกลิ่น สุดยอดเลย กินพอไม่แรงพี่ใหญ่ กินแล้วก็คายออกกินแล้วก็คาย สู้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  <coughs> กินเยอะๆจะได้มีแรงพี่ใหญ่เอ้ย ฝืนเอาฝืนเอาไม่ฝืนไม่ได้นะ อย่าปล่อยให้สุดเหมือนทุกๆปี เออเนาะ แม่วาดก็ยืนเป็นกำลังใจให้อยู่ใกล้ๆนะครับนี่ แม่วาด จะไม่ไม่วาด ไม่วาดยืนเป็นกำลังใจให้ ทุกอย่างต้องผ่านไปไปด้วยดี มันเป็นธรรมดานะครับธรรมชาติ ครับช้างตกมันนะครับธรรมชาติของช้างตัวผู้ช้างพลาย ธรรมชาติสร้างมานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ <coughs> ไม่ได้โหดร้ายนะครับเป็นธรรมชาติเราต้อง อยู่ที่การดูแลรักษานะครับดูที่การเอาใจใส่นะครับไม่เหมือนกับช้างป่านะครับ ช้างป่าเขาก็จะไป ถ้าตกมันตัวไหนดื้อๆเขาก็จะไปอยู่ในป่าลึกนะครับช้างตกมัน ตัวไหนเขาจะรู้สติเวลาตกมันครับตัวไหนไม่ดื้อเขาจะไม่ไม่เป็นอะไรครับช้างป่า เห็นหลายๆเชือกหลายๆตัวก็นิสัยดีนะครับช้างป่า ถือว่าโอเคอยู่ เหมือนกันโดยทั่วไปนะครับช้างบ้านช้างป่าแต่ละเชือกใส ก็แตกต่างกันนะครับ เหมือนพี่ใหญ่เราเวลาไม่ตกมันนี่ก็ ดีนะครับเวลาตกมันนี่จำกันไม่ได้เลยครับ จำกันไม่ได้เลย ไอ้ใหญ่เรานี่ มองหามองหา มองหาไม่เจอนะครับ เวลาตกมันนี้ ไม่ค่อยถูกกันครับนี่ เวลาไม่ตกกับตกนี่แตกต่างกันเยอะนะครับ โอ้ โยนหญ้าให้ เอาไว้กินเอาไว้กินไม่ได้เอาไว้ลิ้นดื้อ เอาไว้กิน สู้ๆพี่ใหญ่สู้ไปแล้วหาทำงานต่อแล้วโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอ เอฟ ซี มีอายุวรรณะสุขะพละทุกๆท่านนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ